สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Microsoft Word ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการใส่เลขหน้าให้กับเอกสารนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เราไปติดตามชมกันเลยครับ ครับสำหรับในตอนนี้นะครับเราจะมาใส่เลขหน้าให้กับเอกสารกัน ซึ่งตัวเอกสารนะครับ เลขหน้าที่เราจะใส่กันในวันนี้จะมีลักษณะดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือเราจะเริ่มต้น ก่อนที่จะเป็นเนื้อหานะครับ ก็จะมีพวกคำนำสารบัญกิจกรรมประกาศพวกสารบัญรูปภาพถูกไหมครับ ก็คือหน้าเหล่านี้เนี่ยเราจะใส่เป็น ข้อความภาษาไทยนะครับ ก็คือเริ่มต้นจากกอไก่ หน้ากอไก่นะครับ หน้าขอไข่ไล่เรียงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึง หน้าสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเป็นเนื้อหา พอมาถึงบทที่ 1 เราก็จะเริ่มใส่หน้าที่1นะครับ หน้าที่ 1 แล้วก็หน้าที่ 2 แต่ความพิเศษก็คือ ในบทที่1เนี่ยนะครับ ทุกครั้งที่มีชื่อบท ทุกครั้งที่มีชื่อบทเราจะไม่แสดงเลขหน้า นะครับ เราจะไม่แสดงเลขหน้า เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ หน้า 2 หน้า 3 ไปเรื่อยๆ พอถึงบทที่ 2 ก็จะไม่แสดงเลขหน้า แล้วก็จะไปเริ่มนับเลขหน้าในหน้าถัดไปนั่นเองนะครับ จะมีวิธีการทำยังไงนะครับ เรามาดูขั้นตอนกันก่อน วิธีการนะครับ เราจะเริ่มใส่เลขหน้าก็คือใส่กอไก่นะครับ ใส่ขอไข่ ไล่เรียงลงมาเรื่อยๆนะครับ หากเราต้องการหยุดนะครับ คือเราอยากให้หยุด ไม่ต้องไปต่อแล้วนะครับ เราก็จะต้องใส่ ตัวที่เรียกว่าเป็นตัวแบ่งนะครับ ตัวแบ่งจะเป็นตัวเบรกนะครับ ก็คือตัวเบรกที่ชื่อว่าตัวนี้นะครับ next page เนี่ยตัวนี้นะครับ เราจะใส่คั่นไว้นะครับ พอเอกสารนะครับไล่เรียงลงมาเรื่อยๆกอไก่ขอไข่มาเจอตัวแบ่งตัวนี้ก็จะหยุดนะครับ ไม่ไปต่อแล้วจะหยุดนะครับ ในหน้าถัดมานะครับ ในหน้าถัดมา สมมุติหน้านี้เป็นบทที่ 1 หน้าของบทที่ 1 นะครับ สิ่งสำคัญเลยเราต้องทำการปิดตัวนี้ก่อนครับ link to previous เนี่ยนะครับ เราต้องเข้าไปปิดตัวนี้ก่อน นะครับ เราไม่อยากให้เลขหน้าในบทที่ 1 ไปไหนต่อเลย เราก็ต้องใส่สิ่งที่เรียกว่า next page ตัวนี้เข้าไป ถูกไหมครับ เพื่อไม่ให้เลขหน้า ในบทที่ 1 เนี่ยไปต่อนะครับ หลักการง่ายๆคือถ้าเจอ next page เนี่ย จะหยุดนะครับ จะไม่ไปต่อแล้ว โอเค เรามาดูวิธีการกันเลยนะครับ เรากลับมาที่เอกสารของเรานะครับ เรามาเริ่มกันที่หน้ากอไก่ เดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ตัว paragraph เนี่ยตัวนี้นะครับ เพื่อจะได้เห็นว่ามีเบรกตรงไหน สังเกตว่า ในเอกสารของผมได้ทำเบรกไว้แล้วนะครับ อันนี้คือเป็นเบรกเพื่อขึ้นหน้าใหม่เฉยๆนะครับ ตัวนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่ เรามาเริ่มต้นโดยการใส่เลขหน้านะครับให้กับ เอกสารกันเลย เราอยากให้ เอกสารนะครับเรียงลำดับกอไก่ ขอไข่ แล้วหยุดถูกไหมครับ อยากให้หยุดตรงไหนให้ใส่ ตัวเบรกตรงนั้นนะครับ ผมอยากให้หยุดที่ขอไข่ ก็ใส่ตัวเบรกเลยครับ ใส่ตัวเบรกที่บรรทัดสุดท้ายของหน้านะครับ แล้วเรามาที่ layout นะครับ เลือกที่เบรก แล้วเลือกที่ตัว next page ตัวนี้นะครับ ในส่วนของ section break เลือกแบบ next page ใส่ลงไป นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้หน้าขอไข่ของเรา มีตัวเบรกตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมา ก็คือตัว next page นั่นเองนะครับ แล้วเราก็มาใส่เลขหน้าครับทำการดับเบิลคลิกที่หัวกระดาษ แล้วมาที่ page number นะครับ เลือกรูปแบบที่ต้องการ ผมเลือกแบบ top นะครับ แล้วมาแบบนี้ แบบให้มีตัวเลขอยู่กึ่งกลาง กดเข้าไป เราจะได้เลขหน้ามา 1 2 ถูกไหมครับ 1 2 ต่อมาเราจะทำการเปลี่ยนรูปแบบ เราไม่อยากได้ 1 2 เราอยากได้กอไก่ขอไข่ เราก็มาที่ page number เหมือนเดิมครับ มาที่ format page เปลี่ยนครับ เปลี่ยนจาก number of format เนี่ย จาก 1 2 ไปเป็น กอไก่ขอไข่คอควาย แบบนี้นะครับ แล้วกดโอเค เราก็จะได้กอไก่ ขอไข่นะครับ ต้องการปรับขนาดนะครับ เราก็ทำการลากคุมที่ เลขหน้าของเรา แล้วก็ทำการเพิ่ม ขนาดนะครับ ผมขอเพิ่มขนาดให้เห็น ชัดเจนหน่อยนะครับ ก็จะได้กอไก่ แล้วก็ขอไข่ ซึ่งในหน้าขอไข่มีอะไรครับ มี next page อยู่ ก็คือไม่ไปต่อแล้ว จะหยุดแค่นี้แหละนะครับ คราวนี้เราเลื่อนลงมาข้างล่าง ที่บทที่1นะครับ ในหน้าของบทที่ 1 สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกเลยนะครับ ในหน้าที่บทที่ 1 ของบทที่1เนี่ย ก็คือเอาตัวนี้ออกครับ link to previous เนี่ยนะครับ เอาออก เราคลิกที่หัวกระดาษของบทที่1เนี่ยนะครับ แล้วเราก็คลิกตัวนี้ออก คลิก link to previous เนี่ยเอาออกแล้วนะครับ จากนั้น ให้เรา มาใส่ ตัวเบรกนะครับ ก็คือ เลขหน้าของบทที่1เนี่ย หน้านี้เนี่ยมันหยุดแค่นี้ เมื่อมันหยุดแค่นี้เราต้องใส่เบรกให้มันถูกไหมครับ เราก็ทำการ ดับเบิลคลิกออกมา แล้วเราก็ใส่ เบรกให้นะครับ ก็มาที่ Layout เลือกที่เบรก แล้วก็เลือกเบรกที่เป็นแบบ section break นะครับ ตัว next page ใส่เข้าไป เห็นไหมครับ จะสังเกตว่าสิ่งที่เราต้องทำในหน้าบทที่1เนี่ยคืออะไร ก็คือใส่เบรกถูกไหมครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป เราเอา link to previous เนี่ยออก นะครับ จากนั้นเราก็มาแก้ไขได้ตามใจเลย เราทำการลบ เห็นไหมครับ เราลบเลขหน้าออก เลื่อนดูด้านบน ด้านบนไม่หายนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามีเบรกแล้ว นะครับ เราได้ทำการแบ่งส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกันแล้ว ที่บทที่ 1 ก็ไม่มีเลขหน้า เราก็ไม่ต้องใส่ถูกไหมครับ เราก็มาเริ่มที่ ของบทที่2นะครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่บทที่ 2 ก็คือหน้าต่อมาของบทที่ 1 นั่นแหละนะครับ ในส่วนนี้สิ่งที่ต้องทำคืออะไรครับ เหมือนกันเลย อย่าลืมเอา link to previous เนี่ยออกนะครับ กดเลยปึ๊บโอเค เอาออกแล้วเราก็ใส่เลขหน้าได้เลยครับ เราก็ใส่เลขหน้า ปึ๊บนี่นะครับ คราวนี้ เลขหน้าของ ตัวนี้เนี่ยมันจะเริ่มต้นที่เลข 4 ไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ เราก็ทำการแก้ไข โดยการลากคลุมก่อน แล้วก็มาที่ page number เลือกที่ format นะครับ ที่ format เราก็ เลือกที่ start at นะครับ start at หน้าอะไรครับ ก็ต้องเป็นหน้า 2 ถูกไหมครับ แล้วเราก็โอเค ก็จะได้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการปรับขนาดตามต้องการ เราก็ปรับขึ้นให้มองเห็นหน่อยนะครับ โอเค แบบนี้เราก็จะได้ มาในส่วนของ เลขหน้าแล้วนะครับ ก็จะเป็นกอไก่ ขอไข่ แล้วก็ บทที่ 1 ไม่มีเลขหน้า หน้าถัดมาก็เป็นเลข2นะครับ โอเค เราได้ตามนี้แล้ว คราวนี้เรามาใส่ข้อความดูครับ ในตัวนี้นะครับ ผมขอใส่ข้อความ จะใช้เป็นคำสั่งข้อความจำลองนะครับ เอาสัก5 paragraph paragraph ละ3ข้อความ แล้วกด enter นะครับ อันนี้คือเราจำลองว่าเป็นเนื้อหานะครับ เป็นเนื้อหา ในบทที่ 1 นั่นเอง ข้อความใหญ่ไปนะครับ ขอลดขนาดข้อความลงหน่อย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่า กอไก่ขอไข่ บทที่ 1 ไม่มีเลขหน้า หน้าต่อมาเป็นหน้า 2 หน้า 3 แล้วก็หน้า 4 นะครับ คราวนี้ ผมอยากให้หน้า 4 เนี่ย เป็นบทที่ 2 บทที่ 2 เป็นหน้า 4 แต่ไม่แสดงเลขหน้า ถูกไหมครับ ในชื่อบทจะไม่แสดงเลขหน้าทำไงครับ เราก็ต้องมาใส่เบรกในหน้าสุดท้ายของบทนะครับในแต่ละบทนั้นเราก็มาที่ Layout เราอยู่ที่หน้า 3 นะครับ Layout นะครับ แล้วก็ใส่เบรกลงไปก่อนนะครับ คราวนี้ในตัวบทที่ 2 เนี่ยทำไงครับ ก็ทำการใส่เบรกก่อนก็ได้ครับ เราทำการใส่เบรกก็ได้ ใส่เบรกก่อนก็ได้ หรือจะทำการแก้ไขหัวก่อนก็ได้นะครับ เราใส่เบรกก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เรามีเบรกแล้วนะครับ แล้วเราก็มาแก้ไขส่วนหัว เราคลิกเข้าไป คลิก link to previous ออกไป แล้วก็ทำการลบทิ้ง ถูกไหมครับ ลบทิ้งไม่ให้มีเลขหน้า ในหน้าถัดมานะครับ ในหน้าถัดมา เราก็คลิกที่ link to previous ออกไปเลยนะครับ แล้วเราก็มาใส่เลขหน้า เลือกรูปแบบนะครับ แล้วก็มาแก้ไข มาที่ page number มาที่ format นะครับทำการแก้ไข start ที่เท่าไหร่ครับ หน้าที่5ถูกไหมครับ เราก็เริ่ม start ที่ 5 แล้วเราก็ปรับแก้ข้อความให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นตามต้องการ แบบนี้นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็ได้เลขหน้าตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เรามาไล่เช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ หน้านี้กอไก่ ขอไข่ เจอเบรกหยุดนะครับ ในส่วนของบทที่ 1 บทที่ 1 หน้า 1 ไม่แสดงเลขหน้า โอเค ถูกต้อง วิธีการไม่แสดงเลขหน้าก็ต้องใส่เบรกถูกไหมครับ ใส่เบรกเรียบร้อยจบไปนะครับ เริ่มต้นเป็นหน้า 2 หน้า 3 นะครับ ในบทที่2นะครับ ไม่มีเลขหน้าแต่เป็นหน้า 4 นะครับ ถูกต้อง แล้วก็เราก็มาเริ่มที่หน้า 5 ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ คราวนี้เรามาทบทวนนะครับ วิธีการ ใส่เลขหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการก็คือ ไล่เรียงลงมาถูกไหมครับ ใส่หน้ากอไก่ ใส่หน้าคอไข่ อยากให้หยุดใส่อะไรครับ ใส่ตัวเบรกถูกไหมครับ ใส่ตัวแบ่งที่ชื่อว่า next page เข้าไป นะครับ ในส่วนของบทที่1นะครับ บทที่ 1ทำอะไร อันดับแรกเลยก็คือปิดตัว link to previous เนี่ยออกก่อน นะครับ แล้วเราก็ใส่ตัวเบรกนะครับ ใส่ตัวเบรกเข้าไป ให้กับหน้าของบทที่ 1 จากนั้นเราก็ลบ เลขหน้าของบทที่ 1 ทิ้งไป ถูกไหมครับ เพื่อไม่ให้มีการเรียงเลขหน้านั่นเอง ในแผ่นต่อมาของบทที่1นะครับทำอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือ ทำการปิดตัว link to previous เนี่ยออกก่อน ถูกไหมครับ จากนั้นเราก็ใส่เลขหน้าเข้าไป นะครับ โดยการใส่เลขหน้า ในหน้าที่2เนี่ยนะครับ เราต้องเริ่มที่อะไรครับ ต้องเริ่มที่ เลข 2 นั่นเองนะครับ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทุกบททุกหน้านั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ลองไปฝึกทำกันดูนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ค่อยๆฟังใหม่นะครับ ค่อยๆฟังใหม่ แล้วก็ลองทำตามใหม่ช้าๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ใต้วิดีโอแล้วกันนะครับ ยังไงถ้าถูกอกถูกใจนะครับวิดีโอนี้ก็ ช่วยกดติดตามนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เราจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันวิดีโอถัดไปครับ